สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล วันนี้วันหยุดครับ ผมก็เลยมีโอกาสมาถ่ายวิดีโอ ให้พวกเราได้ชมกันครับ วันนี้ผมมาที่ริมทะเลประเทศอิสราเอลครับ เมืองนาริยาครับ อันนี้ก็เป็นริมทะเลครับ เมืองก็ยาวไปติดทะเลไปเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นท่าเรือไว้สำหรับส่วนตัวนะครับ ก็เป็นท่าเรือสำหรับเรือส่วนตัวที่เอาไว้ไปตกปลาข้างนอกทะเลครับ นี่ครับบรรยากาศ วันนี้เป็นวันหยุดครับวันอาทิตย์ก็คือเป็นวันปีใหม่ของประเทศอิสราเอลครับ ผมก็เลยมีโอกาสมีเวลาว่างมาถ่ายพวกเราได้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปชมชายหาดแล้วก็ริมทะเลบรรยากาศดีๆให้ชมให้พวกเราได้ชมกันครับ ไปชมกันเลยครับ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศริมทะเลอิสราเอลตอนเย็น ขณะนี้ก็เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาครับ สิบหกนาฬิกาแดดก็ยังเยอะอยู่เลยครับ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศอื่นๆด้วยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นริมทะเลที่ประเทศอิสราเอลครับ เมืองนาริยาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็บริเวณนี้ก็จะไม่ไม่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นชายหาดที่มีโขดหินครับ ให้ชมบรรยากาศฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกาครับ หกโมงเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตก เดี๋ยวผมจะให้ชมกล้องด้านหลังนะครับนี่ครับก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายกับบริเวณริมหาดกันเยอะเลยครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆครับ พระอาทิตย์กำลังจะตก ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกา สวยงามเลยครับ ลมเย็นสดชื่น ริมทะเลครับ คลื่น วันหยุดครับมาพักผ่อน พักผ่อนให้พวกเราได้ชมบรรยากาศริมทะเล ฝั่งที่เป็นชายหาดก็มีนะครับ แต่ว่าคนเยอะผมไม่ได้จอดรถเข้าไปดูนะครับก็จะมีสนามวอลเลย์บอลชายหาดด้วยนะครับ สนามวอลเลย์บอลชายหาด หาดต่างๆนี่ครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ ริมทะเลอิสราเอล เมืองนาริยา เมืองที่ผมทำงานอยู่นะครับ ก็ห่างจากที่พักประมาณ อ่า สี่ถึงห้ากิโลครับ ปั่นจักรยานมาครับ ยืมจักรยานน้องสุบันมานะครับ มาถ่ายวิดีโอ เนี่ยเป็นริมเมือง